จ๊ะเอ สวัสดีค่ะ แม่ตุ๊กตาจ้ะ
ไม่ใช่โบราณ
วันนี้ แม่ตุ๊กตาเพิ่งมาเปิดร้าน
เที่ยงที่ใช่
หลังจากที่หยุดไปนานช่วงโควิดนะคะ
ตรงนี้ค่ะ
โควิดระบาดระลอก3แม่ตุ๊กตาปิดร้านนานเลย ปิดร้านนานเลยอ่ะ แล้วทีนี้ พอมันเริ่มซา แม่ตุ๊กตาก็กลับมาเปิดร้านอีกครั้ง และด้วยมีอะไรจะเล่าให้ฟัง พอเราปิดร้านไปนานๆเนี่ย มันจะมีอีเมลจากทาง ฟู้ดแพนด้า แล้วก็ แกร้ปฟู้ด มีอีเมลเข้ามาถามเราสอบถามว่า ทำไมถึงปิดร้าน ทำไมถึงหยุดขายของ ตามที่แม่ตุ๊กตาแทรกเอาไว้ในหน้าจอให้ดูเนาะ ของ แกร้ปฟู้ด เขาก็จะมี แบบสอบถามมา ว่า ทำไมถึงปิดร้าน แล้วก็ให้เรากรอกแบบสอบถามจะมีด้วยกัน3ข้อเนาะ ข้อ1ข้อ2ข้อ3เขาก็จะถามเหตุผลเรา เขาก็จะถามเหตุผลเราอะว่าทำไมเราถึงหยุด ว่าทำไมเราถึงหยุด อย่างของ Grab เนี่ย เขาก็จะส่งเป็นแบบสอบถามมา ข้อที่1ก็จะถามว่าเพราะอะไรคุณถึงหยุดการทำธุรกิจกับ Grab ตอบได้มากกว่า2ข้อ เขาก็ให้เรา เลือกตอบไม่พอใจอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ ตามหน้าจอเลย เขาก็ให้เราติ๊กติ๊กติ๊ก ข้อ2คุณมีการวางแผนที่จะกลับมาทำธุรกิจกับ Grab อีกหรือไม่ แล้วก็ถามว่าเราจะกลับมาทำไหม ก็กลับมาทำก็แค่หยุดไปช่วงนึงเนาะ แล้วก็หยุดไปช่วงนึงช่วงโควิดก็เลยหยุดไป แล้วก็ข้อ3ระดับความพึงพอใจของคุณที่มีต่อ Grab พอใจไม่พอใจ ถ้าสำหรับแม่ตุ๊กตา แม่ตุ๊กตาก็พอใจนะคะ ก็พอใจไม่มีปัญหาอะไร ก็คือเราก็แค่หยุด ไปช่วงโควิดที่โควิดระบาดระลอก3 เพราะว่าจังหวัดที่แม่ตุ๊กตาอยู่เนี่ย เป็นจังหวัด มหาสารคาม เมืองการศึกษา พอโควิดระบาดแล้วมันก็ช่วงปิดเทอม เขาก็ให้นักศึกษาเนี่ย กลับบ้าน ใช่ไหมล่ะ มันปิดเทอมด้วย ส่วนกักตัวก็มีแต่มันน้อย แม่ตุ๊กตาก็เลยหยุดไป เพราะว่าการที่แม่ตุ๊กตาจะออกมาเปิดหน้าร้าน มันก็มีค่าใช้จ่ายเยอะ แม่ตุ๊กตาก็เลยไม่ออกมา นั่นแหละ เขาก็เลยมีจดหมายมาถาม มีอีเมลมาถาม ของ ฟู้ดแพนด้า ก็มี ของ ฟู้ดแพนด้า เนี่ย ก็จะส่งเป็นอีเมลเข้ามาถาม แล้วก็บอกว่า สรุปก็คือ ถ้าเราไม่มาเปิดร้านภายในวันที่เท่านี้เท่านี้ เขาก็มีความจำเป็นที่จะตัดเราออกจากระบบ สรุปประมาณทั้งสองบริษัทเนี่ย ก็จะประมาณ1เดือนให้เวลาเราในการหยุดร้าน1เดือน นั่นแหละ แม่ตุ๊กตาก็เลยต้องกลับมาขาย ต้องกลับมาทำมาหากินหนึ่งก็ไม่อยากไปเริ่มต้นใหม่กับแก๊ปไม่อยากไปลงทะเบียน ไม่อยากไปสมัครใหม่ ว่าเนาะมันก็ยุ่งยากกว่าจะรอนั่นนี่ อันนี้เราก็แค่กลับมาเปิดร้าน เปิดเครื่องแท็บเล็ต เปิดเครื่องโทรศัพท์ มันก็คือเปิดหน้าร้านของเราในแอปแล้ว เนาะ อย่างนี้แหละค่ะ ทำอะไรมันก็มีกฎเกณฑ์นะเนาะ ก็กลับมาตามนั้นกลับมาเปิดร้าน เปิดเครื่องแท็บเล็ต ไอ้เนี่ย กลับมาแล้วก็มาเปิด ร้าน เปิดหน้าจอขายของเหมือนเดิม สวัสดีค่ะ